สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธ diy ครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการประกอบตู้ลำโพงบลูทูธแบบง่ายๆกัน มาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ดอกลำโพงที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นดอกขนาด สี่ นิ้ว หนึ่ง ดอก แล้วก็แหลม สอง นิ้ว หนึ่ง ดอกนะครับ แอมที่ใช้นะครับก็จะเป็น ZK หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู นะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะ ก็พร้อมที่ชาร์จ แล้วก็มี ซีเสียงแหลมนะครับ ค่า สามจุดสาม ไมโคร เอาไว้สำหรับกรองเสียงใส่กับดอกแหลม ป้องกันดอกแหลมขาดนะฮะ แล้วก็มีแจ็ค ดี ซี สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็มีชุดสวิตช์เปิดปิดพร้อมปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ เอาไว้ต่อแบตเตอรี่ แล้วก็ plate นะครับ รุ่นนี้ผมออกแบบและกัด plate ออกมาเอง เอาไว้สำหรับใส่แอมรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ ZK หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู ส่วนตัว body ตู้นะครับ ก็ทำการหุ้มหนังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพจหน้าเพจหลังนะครับ แล้วก็จะมีชุดตะแกรงหน้ามีอยู่ สาม ชิ้นประมาณนี้นะครับ เพจจะใส่จากด้านบนแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ประกอบได้ง่าย เห็นไหมครับ นี่นะฮะ สามารถถอดจากด้านบนแบบนี้ได้เลย ในตู้นะครับ ด้านหน้าจะไม่มีชุดใส่ดอก ชุดใส่ดอกนี้ก็จะสามารถถอดออกได้เหมือนกันเผื่อเราต้องการจะถอดออกมาทำงานได้ง่ายนะครับ นี่เวลาจะใส่ดอกเราก็ใส่เข้าไป ยึดน็อตเข้าไปเหมือนกับฝาหลัง นี่นะฮะ ฝาหลังทำการติดตั้ง passive ขนาด สี่ นิ้วเข้าไป หนึ่ง อันนะครับ นี่ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวให้ดูตะแกรง ตะแกรงก็จะเอาไว้ปิดหน้าประมาณนี้นะครับ ป้องกันเอานิ้วไปจิ้มหน้าดอกเล่นตู้นะครับ ก็ใส่สายหิ้วพร้อมยางรองขาตู้ไว้เรียบร้อยนะครับ หุ้มหนังเนียนๆ สีดำสวยๆนะครับ อ่า จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำการใส่ดอกลำโพงก่อนนะครับ ดอก สี่ นิ้วเป็นของ เอส ยู นะครับ แล้วก็ใส่ดอกแหลม สอง นิ้ว เอช เค ยึดดอกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นถอดฝาหน้าออกมาแบบนี้ แล้วก็เอามาต่อชุดสายลำโพงก่อนนะครับ การต่อสายลำโพงผมจะทำการต่อเสียงแหลมนะครับ โดยมี capacitor เป็นตัวกรองความถี่เสียง เพื่อเอาแต่ความถี่เสียงแหลมเสียงสูงเนี่ยนะฮะ เข้าไปที่ดอกแหลม แล้วก็ไม่ให้เสียงเบสเข้าไปกวนนะครับ จะทำให้ดอกแหลมเราไม่ขาด และเสียงมันจะมีแค่เสียงแหลมว่างั้นเถอะ ให้ดอกเสียงแหลมมันทำงานเฉพาะย่านความถี่สูง แล้วก็ดอกกลางเบสนะครับ ก็จะทำงานร่วมกันนะครับ รับไปเต็มๆแบบนี้นะฮะ ก็ต่อบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ก็จะมีปลายสายลำโพงออกมา หนึ่งเส้นแบบนี้ หลังจากนั้นประกอบชุดฝาหน้าลงไปกับตู้นะครับ ประกอบเข้าไปกับ body ยึดน็อตให้แน่นนะครับ พอยึดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสายลำโพงออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานสายอีกทีนึงนะครับ เก็บคร่าวๆก่อนนะครับ ในส่วนของเพลทนะครับ ก็มาทำการติดตั้งอุปกรณ์บนเพลทแล้วก็เดินระบบกัน แบบง่ายๆเลยนะครับ แอมนะฮะ ZK หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู ตัวนี้เป็นแอมแบบสาม volume มีปุ่มปรับ volume เร่งลดเสียง แล้วก็ปุ่มควบคุมการทำงานของการเปลี่ยนเพลง ยู เอส บี กดโหมด ยู เอส บี กด ที ดับเบิลยู เอส นะครับ เชื่อมต่อแบบสองอันพร้อมกันได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เตรียมประกอบแอมไว้นะครับ อ่า นี้จะเริ่มจากการต่อแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะครับ ใส่ลงไปบนเพจเอาไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ ก็จะต่อนะครับ สายที่ต่อเนี่ยก็คือจะต่อตรงไปเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับ เวลาเราเสียบชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย ไฟมันก็จะวิ่งตรงเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ ใช้ท่อหดนะครับ กันไว้ด้วยนะครับ ป้องกันช็อต ส่วนสวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็จะตัดการทำงานของวงจร ขั้วต่อจากแบตเตอรี่ขั้วบวกมาผ่านสวิตช์หนึ่งขานะครับ แล้วก็ออกจากสวิตช์ออกมามาเข้าที่บอร์ด ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไฟไฟบวกไฟลบออกมา บอร์ดเนี่ยก็จะมีขั้วบอกอยู่นะครับ ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ มันจะมี connector สำหรับขันน็อตสายใส่เข้าไปนะ แต่ถ้าใครมีหัวแรงสำหรับบัดกรีผมจะแนะนำว่าบัดกรีเข้าไปเลยจะแน่นหนากว่านะครับเนี่ยแล้วก็ในส่วนของลำโพงก็จะมีอีกแจ็คสำหรับใส่สายลำโพงนั่นแหละนะครับ ใช้ไขควงขันเข้าไปได้มี connector อ๋อแล้วก็ในส่วนของ plate ก็จะทำการยึดน็อตลงไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมออกแบบให้สามารถใช้เพจคู่ตัวได้เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะรูใส่น็อตขึ้นมานะครับ วางเพจลงไปแล้วก็ขันน็อตลงไปแบบนี้เลย ซึ่งมันง่ายนะ ผมว่าทำให้มันง่ายนะครับทำให้ง่ายๆแล้วก็สวยนะครับ เน้นการใช้งาน แล้วก็ติดตั้งแบตเตอรี่ทำการวางแบตเตอรี่ลงไป แล้วก็ตัวขาล็อกแบตเตอรี่ตัวนี้ทำมาจากแผ่นอะคริลิกนะครับ ดัดให้เป็นรูปทรงเหมือนขาล็อกตัว U แล้วก็ใช้สกรูไขควงยึดลงไป ยึดกับ body body ตู้ลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับ พอยึดให้แน่นให้ตึงนะครับ แบตก็จะไม่ดิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เทปกาวสองหน้าแปะติดไว้ด้วยก็ได้ครับกันลื่นนะฮะ หรือจะหยอดกาวก็ได้ ที่ทำแบบนี้ไว้เพื่อที่เวลาใช้งานเป็นนานๆแบตเสื่อมสามารถถอดเปลี่ยนแบตได้ง่ายๆนะครับ ต่อสายลำโพงนะครับ มี connector นะครับ ขันน็อตได้ แต่ว่าถ้ามีหัวแรงสำหรับบัดกรีอ่ะ ผมจะแนะนำว่าใช้หัวแรงบัดกรีที่ขั้ว ที่บอร์ดไปเลย ก็จะทำให้เวลาใช้งานไปนานๆเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดจะหลวมนะครับ แบบนี้แน่นแน่นอนกว่า ผมมีหัวแรงอยู่แล้ว ผมก็จะบัดกรีเข้าไปนะครับ หลังจากนั้น ก็ใส่บอร์ดลงไปจากด้านบนแบบนี้นะครับ ประกอบง่ายนะ ผมบอกเลยตู้รุ่นนี้นะครับ ต่อไปเสียบขั้วแบตเตอรี่เข้าไป ก่อนจะเสียบดูให้ถูกต้องก่อนนะครับ ว่า สีแดงเป็นบวกนะครับ ถ้าถูกต้องเราค่อยเสียบ เสียบแล้วก็ลอง test ระบบดูว่า ไฟเข้าไหมนะครับ เปิดสวิตช์ ไฟก็จะ on เข้ามานะครับ สีแดงๆแบบนี้ ถือว่าโอเคเราต่อใช้งานได้สำเร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ ใช้ cable tie นะครับ หรือว่าสายรัดนั่นแหละนะครับ รัดเก็บ สายไฟสายลำโพงต่างๆ เพื่อที่เวลา เราเปิดเพลงแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่สั่นสะเทือน มันจะได้ไม่หลวมไม่หลุดนะครับ ยึดเก็บงานสายข้างในให้แน่น แล้วก็ ผมจะขันน็อตยึดเพจจากด้านบนนะครับ ใช้สกรูเป็นตัวสั้นเกลียวปล่อย ยิงจากด้านบน แบบนี้ไม่ต้องกลัวลมรั่วที่เพลทนะครับ แน่นๆเลย การทำตู้ปิดตู้ passive แบบนี้นะครับ เราต้อง เน้นเรื่องลมรั่วนะครับ ถ้ามีลมรั่วสักนิดนึงนะครับ เสียงมันจะออกมาไม่ดีเลยสำหรับตู้ passive นะครับ เราสามารถลอง test ดูได้ว่าเราลมรั่วไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธี test นะฮะ ยึดปิดฝาหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลำโพงของเราก็พร้อมใช้งานแล้ว นี่นะครับ ใส่ฝาตะแกรงหน้าครอบเข้าไปป้องกันเด็กเอานิ้วไปจิ้มหน้าดอกเล่นนะครับ เดี๋ยวหมวกดอกมันจะยุบ ก็ปิดไว้ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการจะเสียงแบบไม่มีอะไรบังเสียงเราก็ถอดออกได้ ชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับนี่ก็จะมีสถานะแบบมีสถานะด้วยนะครับ สีแดงกำลังชาร์จ สีเขียวชาร์จเต็มแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็เราก็ลองเสียบแล้วก็ลอง test ระบบชาร์จดูว่าสามารถใช้งานได้นะครับนี่ ระบบชาร์จก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวลองเปิด test ระบบดูดีกว่านะครับ ก็จะทำการเปิดบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ชื่อ Wuxi Audio นะครับ เป็นของแท้ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเปิดเพลงนะ อ่า แล้วก็เปิดเพลงจากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ผมจะเปิดความถี่ ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เพื่อที่ทำการ test ให้ดอกมันขยับแล้วดูว่ามันมีลมรั่วตรงไหนนะครับ ถ้าลมมันรั่วเนี่ย passive มันจะไม่ค่อยขยับหรือมันจะขยับน้อยนะครับ แต่เนี่ยนะครับพอแล้วดอกมันเร่งแบบนี้ passive มันต้องขยับเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ทดสอบ ว่า ตู้ passive เนี่ยลมรั่วไหมนะครับ